คลิปนี้ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านเช่นเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาทุกคนทุกท่านมาดูการปลูกพืชนะฮะปลูกพืชหลังที่ จากที่เราเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จนะครับ ก็อาจจะช้าไปนิดนึงนะครับก็เนื่องจากติดภารกิจหลายอย่างนะครับนะฮะวันนี้ก็ได้มีเวลาลงมาในพื้นที่ของเรานะครับก็เลยหาพืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะครับลงมาปลูก เขาเรียกว่าพืชหลังนานะครับก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับ พืชที่เราเลือกที่จะมาปลูกในพื้นที่ของเราวันนี้นะครับก็จะเป็นถั่วนะฮะจะเป็นถั่วลิสงนะครับ สำหรับพันธุ์ที่นำมาปลูกนะฮะเราก็ไม่ได้เลือกพันธุ์ที่ดีอะไรนะก็พันธุ์พื้นบ้านเราธรรมดานะครับก็เมล็ดเขาก็จะเป็นเมล็ดออกสีแดงๆนะครับก็ฝักก็ไม่ได้ใหญ่มากครับก็ซื้อพันธุ์มาจาก ตลาดนะครับก็จะเป็นร้านที่เขาขายพวกเมล็ดพันธุ์เกษตรประมาณนี้นะครับเราก็พื้นที่ในที่เราจะปลูกในวันนี้นะครับสำหรับการปลูกถั่วก็จะ ประมาณสักเกือบ2 ไร่นะครับถามว่าทำไมเราถึงเลือกที่จะปลูกถั่วลิสงนะครับ ก็ในพื้นที่ของเราเราก็จะพยายามบำรุง ดิน ให้มีปุ๋ยในพื้นที่ของเรานะครับเป็นจะถั่วเพราะถั่วนี้จะเป็นปุ๋ยพืชสดชนิดดีนะครับ นอกจากเราถ้าเกิดขึ้นมางอกงามขึ้นมาได้หมากได้ผลแล้วนะฮะ เรายังได้กินฝักกินอะไรของเขาส่วนลำต้นของเขานะฮะเราก็จะทิ้งไว้ในพื้นที่ของเราให้เน่าเปื่อยแล้วก็สลายเป็นปุ๋ยพืชสด ชนิดดีที่สุดนะครับ ไว้ในพื้นที่ของเรานะฮะ สำหรับขั้นตอนการปลูกนะครับก็ไม่มีอะไรยากนะครับทีแรกก็ใช้รถไถมาไถแล้วฮะแล้วก็ใช้การปั่นให้ดินละเอียดละเอียดนิดนึงนะครับ กะโครงการไว้ทีแรกว่าจะใช้รถหยอดข้าวมาหยอดนะครับจะเป็นรถที่เดินตามที่เราใช้หยอดข้าวใน ปีที่แล้วมาทำนะครับก็เนื่องจากคนดูแลเขาไม่ยอมนะครับเขาก็จะใช้แบบวิธีเดิมๆนะที่ว่าขุดหลุมแล้วก็ใช้หยอดเมล็ดนะครับเป็นวิธีโบราณที่เขาเคยทำมานะฮะเราก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะฮะ เหนื่อยตรงที่มาขุดดินเองนี่แหละครับสำหรับระยะห่างนะครับ หรือความลึกของหลุมนะฮะก็ไม่มีอะไรเป็นมาตรฐานนะครับก็ เอาตามแรงเอาตามความเหมาะสมในพื้นที่และสภาพแวดล้อมของเรานะครับก็ขุดบางหลุมก็ลึกบ้างบางหลุมก็ตื้นบ้างนะครับก็ขุดแค่ ถึงความชื้นเจอความดินเปียกๆก็พอนะครับแล้วก็เราก็เกลี่ยดินแล้วก็ทำการหยอดเมล็ดนะฮะ ส่วนพื้นที่ตรงนี้ก็ทำไมเราถึงทำล่าช้านะครับก็เนื่องจาก รถไถหรือรถปั่นนะครับเขาไม่สามารถลงให้เราได้ในช่วงที่ ประมาณเดือนธันวานะครับเนื่องจากในพื้นที่ของเรายังมีความชื้น และยังมี น้ำขังเป็นบางส่วนนะครับเขาก็เกรงว่า ลงไปแล้วรถไถเขาจะติดขี้โคลนติดลมนะฮะก็จะเกิดปัญหานะครับเขาก็เลยต้องเลื่อนมา ในช่วงของปลายเดือน มกรานะฮะเราก็มีเวลาที่จะลงมาพอดีนะฮะก็เลยทำการหาพืชชนิดใดชนิดหนึ่งนะฮะมาปลูกเพื่อบำรุงดินของเรานะครับก็ในอนาคต ข้างหน้าเราก็จะลด การใช้ปุ๋ยเคมีเพราะว่าที่แล้วมาเราก็ไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีในพื้นที่ของเราเลยนะฮะ เราก็ใช้วิธีการบำรุงดินชนิดนี้นะครับเพราะว่า ในปีก่อนหรือปีที่แล้วเราก็ได้หว่านปอเทืองนะฮะสำหรับปีนี้นะฮะเราก็จะเปลี่ยนจากปอเทืองมา เป็นถั่วลิสงหรือถั่วดินบ้านเรานี่แหละครับ ส่วนการเตรียมดินก็จะประมาณนี้นะครับส่วนก่อนหน้านี้เราก็ได้รองพื้นด้วย มูลวัวหรือขี้วัวไปไว้แล้วนะครับแล้วก็ใช้การไถแล้วก็ปั่นกลบให้ผสมผสานกันไปกับดินนะฮะส่วนขี้วัวเราได้ ทำการหว่านไปทั่วพื้นที่แล้วนะฮะแล้วก็แค่นั้นนะครับในการเตรียมดินก็ไม่ได้ยากเย็นอะไรนะ ส่วนการหยอดเนี่ยครับพนักงานหยอดของเรานะฮะมืออาชีพนะคนที่ ต้องการมีความต้องการที่จะทำแบบเดิมๆทำแบบโบราณนะฮะเอาแบบโบราณใช้ขุด แล้วก็หยอดนะฮะ ทำแบบนี้เหมือนสมัยที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับก็ลองดูนะครับ แต่คนเหนื่อยก็คือคนขุดนะฮะขุดหลุมเตรียมหลุมที่จะปลูกเนี่ยค่อนข้างจะเอาเรื่องเหมือนกันนะฮะ ส่วนจำนวนการหยอดแต่ละหลุมนะฮะก็ได้สอบถามจากคนหยอดมืออาชีพของเราแล้วนะครับก็จะ ประมาณหลุมละ 3-4 เมล็ดนะครับนี่คือเมล็ดถั่วแต่ละหลุมนะฮะในการปลูกของเราในช่วงนี้นะครับ ก็ใช้หยอดลง 3-4 เมล็ดแล้วก็ใช้ตีนเคลียดินที่ เราขุดขึ้นมาแล้วก็กลบเขาไว้นิดนึงนะครับก็เท่านั้นนะครับก็ไม่มีอะไรยากเย็นและซับซ้อนนะครับ ก็ ต้องรอดูอีกทีนะครับว่ากี่วันเขาถึงจะงอกหรือจะโผล่ขึ้นมาพ้นดินให้เราเห็นนะครับ หลังจาก ที่เราหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะเราก็จะน่าจะมีการให้น้ำบ้างนะครับ ก็คงจะไม่รดหรือราดจนเปียก ถึงขนาดนองนะครับก็จะแค่หยอด พอให้ดินเขาชุ่มๆแล้วก็ให้เขางอกขึ้นมาแค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็ในอนาคตเราก็ต้องดูสถานการณ์ว่า พืชประเภทถั่วนี้เขาต้องการน้ำหรือไม่อย่างไรนะครับเราก็ต้องดู สถานการณ์อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะในพื้นที่ของเราเนี่ยก็จะมีความชื้นอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า ในพื้นที่ของเราเป็นการขุดคลองไส้ไก่ล้อมพื้นที่ไว้ แล้วก็มีน้ำอยู่ตลอดทั้งปีนะครับ นี่คือการวางแผนไว้ตั้งแต่แรกนะครับ ถ้าเรามีน้ำแล้วในพื้นที่ของเรานะฮะเราจะทำเกษตรชนิดใดเราจะปลูกพืชชนิดไหนนะฮะถ้าเรามีน้ำ เราค่อนข้างจะทำได้หลากหลายชนิดเลยทีเดียวนะฮะ นี่ก็2 วันแล้วครับที่เราทำการปลูกถั่วหรือหยอดถั่วลิสงนะครับ ทางด้านซ้ายโน่นนะครับ เราก็จะทำไปให้เต็มพื้นที่นะครับ โดยประมาณก็จะประมาณ 2 ไร่นะครับ ในการปลูกถั่วลิสงในครั้งนี้นะครับ ก็ต้องรอดูอีกกี่วันเขาถึงจะโผล่จะงอกขึ้นมาให้เห็นนะครับ ก็จะพยายามอัปเดตให้ทุกคนทุกท่านได้ดูได้ทราบนะครับ ว่าสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำมันจะประสบผลสำเร็จหรือไม่อย่างไรนะครับ ต้องรอดูในคลิปถัดๆไปนะครับ ก็ ขอบคุณนะฮะขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เสียสละเวลามารับชมรับฟังนะครับ คำพูดไหนที่สื่อสารออกไปแล้วไม่ถูกใจท่านก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ เพราะผมก็พยายามนำเสนอข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นประโยชน์บ้างไม่เป็นประโยชน์บ้างก็แล้วแต่มุมมองนะครับ ก็ ท้ายคลิปก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ